เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรื่องมันเป็นมายังไงวะทำไมแบบเห็นประวัติก็ดีแล้วทำไมถึงเลือกไปวิ่งราวเขาอะ
คือเรื่องมันเริ่มจากที่ผมไปร้านเหล้าเมื่อคืนนี้ครับ
ร้านเหล้าเมื่อคืนเหรอแล้วร้านเหล้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไหนลองเล่ามาดิ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อคืนผมเศร้ามากเลยไปร้านเหล้า ก็เลยไปปรึกษาบาร์เทนเดอร์ครับ แล้วเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นครับ
อืมเป็นอะไรมาพ่อหนุ่มดูเครียดๆนะเหรอ
เออคือ
อืมมีแค่เนี้ย
เหล้าแก้วเดียวเสียไม่พอหรอกครับ
อืม เสียวไม่พองั้นเหรอ อืมต้องร้องนี่ แค่เม็ดเดียวก็เสียวแล้ว
It's running. It's running. It's running.
ขออีกครับ
อืมไม่พองั้นเหรอ เม็ดแรกน่ะเสียวฟรีแต่เม็ดต่อไปต้องมีของมาแลก ขอสัก2,000ด้วยกัน
2,000เลยเหรอครับแป๊บนึงครับขอเช็คก่อน
ใช่
เออพี่ทั้งตัวผมมีแค่20เองอะ
อืมไข่แบงแดง เดี๋ยวมันก็ไปถึงจริงใช่ไหม อืม งั้นข้าจะมีวิธีแนะนำเจ้า เจ้ารู้จัก หอบางขุนเทียนหรือเปล่า
เคยได้ยินครับ
ที่นั่นน่ะเด็กรวยมากเลยนะ แล้วอ่ะตอนดึกๆอ่ะชอบเดินเปี่ยวตรงทางเดิน เจ้าอาจจะลองไป ยิงลาวดูก็ได้นะ อืม
ไหนดูสิมีอะไรบ้างวะเนี่ย ฮะมีแต่อากาศ นี่อะไรเนี่ยซูกัสเหรอ ยังไงก็กินได้ สงสัยไม่พอต้องไปเอาเพิ่ม
เฮ้ยจะมาขโมยเหรอเนี่ยจริง
ไปดูก่อนแล้ว
อ๋อ คือเรื่องมันเป็นอย่างนั้น ยาเสพติดสิเนาะ ก็ ผมคงช่วยอะไรไม่ได้ก็คงต้องนอนคุกแล้วกันเนาะ คืนนี้ก็นอนคุกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีญาติมาเยี่ยมโอเคนะ เอาธนพัฒน์มีญาติมาเยี่ยม
บุ๊กมาหาเราเหรอ
แอนดิวทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ใช่ก็เพราะบุ๊กแหละ
เพราะเราเหรอเพราะเราเหรอ
ใช่จะมีใครได้ล่ะก็บุ๊กคนเดียวแหละ
เพราะเราเหรอฮะ
นั่นแหละครับ ความล้มเหลวของผม ถ้าเลือกที่จะย้อนเวลากลับไปได้ผมเลือกที่จะไม่เสพดีกว่าครับ ไม่มีตังค์ครับ ฮ่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแบบนั้นหรอก เพราะยังมีทางอื่นอีกมากที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้
เฮ้ยแกจำได้ปะคนนั้นอะ
ใครนะ
คนที่เคยมาจีบแกไงที่มันง้อแกอะ
อ้าวเหรอเออเออจริงด้วยใช่ใช่
เราเข้าไปทักหน่อยนะ
ได้ได้ได้ แอนดิวปะ
ใช่
มามีคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
ไปวิ่งด้วยกันเปล่า
ไม่รู้ว่า เป็นลิขิตจากฟ้า หรือความปรารถนา ของพระจันทร์ ที่ได้กำหนดไว้ ให้เราพบกัน ทั้งที่มันห่างไกล ข้ามวันและคืนข้ามห่วงเวลา เพราะว่าโชคชะตาให้มาชิดใกล้ สิ่งที่เคยตามหา ว่าอยู่ที่ไหน อีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ ของฉันก็คือเธอ
จบ โดนเพื่อนทิ้งเหรอ อยากได้วิตามินซีไหม?